ในพระนามพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมีใน
ข้าแต่พระบิดาเจ้า
พระนามพระเยซู
เวลานี้พวกลูกของพระองค์ในฐานะผู้รับใช้
หักโซ่ตรวนทำลาย โซ่ตรวนมาลาย
ขอการเจิมขอการทรงสถิตของพระเจ้า
โซ่ตรวนจอจากหักโซ่ตรวนทำลาย
ขอไฟพระวิญญาณของพระเจ้าเทลงมาณสถานที่แห่งนี้
โซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจอ
สวรรค์เปิดออกพระสิริของพระเจ้าเทลงมา ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่คริสตจักรของพระเจ้าแล้ว และเวลานี้ขอพิธีแห่งการเจิมของพระเจ้า พระหัตถ์ของพระเจ้าเหยียดออกเจิมผู้ช่วยศิษยาภิบาล ที่เขาจะมีสิทธิอำนาจในการที่จะวางมือในการรับใช้ ในการที่จะขับผีออกในนามพระเยซู ในการที่จะวางมือคนเจ็บคนป่วยเขาจะได้รับการรักษา ขอเจิมชีวิตของเขาให้มีสิทธิอำนาจในการรับใช้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจิมเขาไว้เป็นผู้ช่วยศิษยาภิบาลในการรับใช้ทำหน้าที่ตำแหน่งเป็นผู้รับใช้โดยสิทธิอำนาจในการใช้ฤทธิ์เดชใช้ไฟพระวิญญาณของพระเจ้าเจิมเขาไว้พรเขาในนามเยซู ไฟ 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 นามเยซู จงมีพลัง จงเกิดผล จงรับใช้ ไฟ ในนามเยซู จงมีความเชื่อ จงมีพลัง จงเกิดผล จงเป็นพร นามเยซู ไฟ จงได้รับกำลังใหม่ และชัยชนะ จงเกิดผล จงเป็นพร นามเยซู ไฟ ในนามเยซู จงได้รับกำลังใหม่ จงได้รับชัยชนะ จงได้รับการชื่นชมยินดี จงรับชัยและเกิดผลนามเยซู ไฟ ในพระนามพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมีในพระนามพระเยซู หากโซ่ตรวนแห่งการทำลาย หากโซ่ตรวนแห่งการเจ็บป่วย หากโซ่ตรวนแห่งการจำจอง โซ่ตรวนจำจองออกไปโดยนามเยซู ฮาเลลูยา ฤทธิ์อำนาจมีในนามเยซู ฤทธิ์อำนาจมีในนามพระเยซู ในพระนามพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมีในพระนามพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมี ในนามเยซู เจิมเขาปกป้องคุ้มครองเขา ให้มีสติปัญญามาจากพระเจ้า ให้มีชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหาให้เขาจำเริญขึ้นโตขึ้นโตวันโตคืนอยู่ในทางของพระเจ้า ปกป้องคุ้มครองเด็กคนนี้เจิมเขาไว้เป็นลูกของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ที่พระเจ้าจะทรงใช้งานได้ อวยพรเขาให้มีสติปัญญามาจากพระเจ้า อวยพรในนามเย